สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เขารู้เรานะครับวันนี้เราพบกันวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับวันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตากันไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าปกติแล้วก็จะเป็น สาม หนุ่ม สามสอนะครับแต่ว่าวันนี้ผมนันทวัฒน์กิ่งนอกรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับซึ่ง สอง ใน สาม สอนะครับสอแรกท่านสุนัยสุรพงศธรก็ยังคงติดภารกิจอยู่ที่นิวยอร์กนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาส่วนอีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับท่านสุทินคลังแสงนะครับก็เรียกว่าติดภารกิจในการต้อนรับคณะรัฐมนตรีนะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามกับทัวร์นกขมิ้นนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งท่านที่นั่งข้างๆผมณขณะนี้นะครับท่านสอสมานก็ยังคงมาเป็นแขกร่วมรับเชิญในรายการของเราเช่นเคยนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็นะอย่างที่เกริ่นกันไปสำหรับท่านสุทินคลังแสงนะครับก็ติดภารกิจอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามรอต้อนรับนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ตอนนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติภารกิจมาครึ่งวันแล้วล่ะครับ
ครับแล้วก็ท่านสุทินก็อีกสักครู่หนึ่งก็คงจะรายงานการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนายกที่มหาสารคามท่านสุทินท่านเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับ
เพราะงั้นถ้าเข้าใจกันอย่างนี้ก็
ครับ
เมื่อนายกมาถึงบ้านก็ต้อง <laughs> ทั้งเป็นผู้สื่อข่าวทั้งเป็นผู้อำนวยความสะดวกตามสถานภาพของท่านนะครับ
ครับก็เรียกได้ว่าจังหวัดมหาสารคามก็เป็นสะดือของภาคอีสานเหมือนอยู่จุดกึ่งกลางใช่ไหมครับท่านสอสมาน
ใช่ครับ ก็เป็นแกนหนึ่งของ
อืม
จังหวัดที่ก็เรียกว่าทุ่งกุลาแล้วครับนะครับ
อืมครับเป็นเหมือนทางผ่าน
ทางผ่าน
เป็นจุดกึ่งกลางของภาคอีสาน
ครับผม หลายๆจังหวัดนะครับ
นะ ที่จะเชื่อมโยงไปจังหวัดต่างๆก็วันนี้นะเท่าที่ติดตามจากภาพข่าวนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ปฏิบัติภารกิจตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็เรียกว่าไปสักการะพระพุทธมงคลนะฮะตามรอยท่านอดีตนายกทักษิณด้วยแล้วก็ช่วงที่เช้าที่ผ่านมาก็ปฏิบัติภารกิจนะฮะในการที่เข้าร่วมประชุมในการให้ความเข้าใจนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของงบบริหารจัดการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านบาทและก็รวมไปถึงงบนะโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศ สอง ล้านล้านบาทด้วย
ครับผมคือมันเป็นความจำเป็นที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะต้อง เอาใจใส่ ทุกตารางนิ้วของประเทศนะครับทุกดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านโดยเฉพาะเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะเรื่อง ชีวิตเกษตรกรที่พึ่งอยู่กับการเพาะปลูกปีละครั้งสองครั้ง ปัญหาการที่พยายามจะทำในช่วงทั้งสองจังหวัดคือจังหวัดบุรีรัมย์และมหาสารคามก็คือการนำเอาบัตรเครดิตเกษตรกร ไปขยายเพิ่มเติมนะครับ
เมื่อวานนี้ก็เปิดไปสี่ล้านใบนะฮะท่านฮะ
ใช่ครับคือ ให้เกษตรกรได้เข้าใกล้ เวลาจะซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลงซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงพวกเขาจะได้ไม่ต้องเสียค่าดอกเบี้ยในการที่จะนำปัจจัยเหล่านี้มาใช้ในการลงทุนทางการเกษตรนะครับ
อืม ครับก็มีตัวช่วยนะบัตรสินเชื่อเกษตรกรเรียกว่าก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกรเมื่อวานนี้ก็มีประชาชนไปต้อนรับนะท่านนายกอย่างอบอุ่นเลยทีเดียว
ครับผมแต่ชาวบ้านของเราคงเข้าใจนะครับว่า ไม่ใช่ของฟรีนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเบิกไปก่อนจ่ายทีหลังนะครับ
อืม
ดอกเบี้ยอาจจะไม่มีหรืออาจจะมีก็ถูกมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาละครับตอนนี้ก็พอดี รายการรู้เขารู้เราเป็นเรื่องของคุณสุนัยคุณสุทินและก็ผมสมานนะครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้า วิทยาจากนิวยอร์กพร้อมแล้วนะครับ
ครับ
ก็เชิญครับ
ครับติดตามรับชมเลยครับ
ท่านผู้ชมครับตำราเสื่อผืนหมอนใบเรารู้จักแต่คนจีนเข้ามาอยู่ในประเทศไทย แต่ตำราเสื่อผืนหมอนใบแล้วมาเป็นเศรษฐีในอเมริกานี่ผมว่าจะไม่มีใครเกินคนที่ชื่อว่าประสิทธิ์เจ้าของร้านผ่องศรีเนี่ยครับผมมาพบกับท่านวันนี้ท่านให้โอกาสผมมาพบขอบคุณมากครับสวัสดีครับเฮียครับ ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่ให้โอกาสนี้ได้มาคุยเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดคนไทยเนี่ยครับ กำลังต่อสู้กับชีวิตเนี่ยถ้าได้รับทราบชีวิตของเฮีย ผมคิดว่า น่าจะเป็นแบบอย่างของเขาได้ถามตรงๆครับว่าท่านมาที่อเมริกานี่เริ่มต้นมาเลยนี่มาเปิดร้านอาหารเลยเลยครับหรือมาทำอะไรครับ
อ๋อไม่ได้มามามาขายแรงงานคนครับ
มาขายแรงงาน
ครับทำงานหนักขึ้นหน่อย
จบปริญญาตรีจากเมืองไทยหรือไงครับหรือเรามาที่นี่
ไม่ได้ ไม่ได้จบครับจบแค่ป สี่ ครับ
จบแค่ป สี่
ครับ
โอ้โห แค่ป สี่ วันนี้มาเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าในกลางกรุงนิวยอร์กฮะท่านผู้ชมครับ การมีที่ดินสักแห่งหนึ่งในกลางกรุงเทพมหานครมีกิจการร้านค้าก็ไม่ใช่ง่าย แต่นี่มีเป็นเจ้าของที่ดินในกิจการร้านค้ากลางกรุงนิวยอร์กสามแห่ง แล้วเห็นว่าในเมืองไทยก็เปิดร้านด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ร้านอาหารชื่ออะไรครับที่เมืองไทย
เอ่อเทอร์เลสหกสิบเอ็ด
เทอร์เลสหกสิบเอ็ดอยู่ที่
รามอินทรา
รามอินทรา จุดอยู่ตรงไหนครับตรงข้ามอะไรใกล้ไกลยังไง
ก็ ใกล้ใกล้ๆกับแฟชั่นไอแลนด์
ออฟแฟชั่นไอแลนด์ฝั่งเดียวกันหรือฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้าม
เป็นร้านขนาดใหญ่เหมือนกัน
ก็ใหญ่ครับ
แล้วควบคุมยังไงครับระหว่างกรุงเทพกับที่นิวยอร์ก
ก็อันนู้นจะให้ลูกสาวดูแลหมด
อ๋อครับผม
เราครับ
ในการเปิดร้านค้าของท่านเนี่ยเอ่อเปิดแห่งแรกเลยในไชน่าทาวน์
ครับผมครับ
แล้วกี่สิบปีนี่เปิดมาทั้งหมดกี่สิบปีแล้วครับในการกิจการอาหาร
ประมาณสามสิบห้าปีครับ
สามสิบห้าปี ในสามสิบห้าปีนี้เป็นไงครับประสบอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับที่หนักๆและสามารถแก้ผ่านได้
ก็มีมีตลอดนะแต่เราก็แก้มันไปไปเรื่อยๆนะ
นะฮะ อยู่ตรงกลางนิวยอร์กเลยนี่ตอน ไนน์ อีเลฟเว่น ปีสองพันหนึ่งนี่เป็นยังไงฮะ
ก็ เรากระทบนิดหน่อย
กระทบแรงไหมฮะ
แต่เราก็ผ่านก็กระทบพอสมควรแต่เราก็ผ่านไปได้ เพราะอยู่ใกล้ๆใกล้ๆร้านที่ไชน่าทาวน์
ครับ แต่จากการที่ทำธุรกิจตรงนี้เนี่ยทราบมาว่ามันเป็นพื้นที่ที่แพงมากเนี่ย ท่านซื้อมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็นานแล้วครับผมซื้อมาประมาณ สามสิบ สามสิบปีอันแรกนะ
สามสิบปี
ครับ
ท่านผู้ชมครับที่ผมต้องมาคุยกับเฮียประสิทธิ์ที่นี่เพราะร้านผ่องศรีโดยเฉพาะที่สี่สิบแปดถนนเนี่ยนะฮะ เป็นร้านประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่า คนคนหนึ่งที่คนไทยรักมากคือท่านทักษิณชินวัตร มาทานข้าวที่นี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
สองครั้งครับ
สองครั้งล่าสุดก็มีประวัติศาสตร์มาพูดที่นี่ด้วยมาทานข้าวคนไทยก็มาให้การต้อนรับที่นี่นะครับ
ครับผมครับ
แล้วลงไปรู้สึกมีคนไทยอีกสีหนึ่งให้การต้อนรับข้างล่าง
แต่ไม่เป็นไรเราการเมืองก็อย่างนั้นนะครับ
นะครับ ในกรณีอย่างนี้เนี่ยเเจอปัญหาอย่างนี้นี่ มีปัญหากระทบแรงไหมครับต่อต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นความขัดแย้งคนไทยที่นี่ ต่อกรณีเหตุการณ์เหล่านี้
ก็ไม่ไม่ไม่กระทบเท่าไหร่เพราะลูกค้าเราเป็นฝรั่งหมด
เหรอฮะ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าฝรั่ง
ฝรั่งหมดนะเก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็
คนไทยก็เยอะ
ก็คนไทยก็มีแต่ว่าไม่มาก
แล้วตอบคำถามแก่ผู้คนโดยเฉพาะคนไทยที่เป็นฝ่ายที่เห็นตรงข้ามยังไงครับเรื่องอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรคือการเมืองก็ถือการเมืองคุณจะอยู่ฝ่ายไหนก็ไม่เป็นไรคือสำหรับเราเราต้อนรับหมดนะครับ
ต้อนรับหมด
ครับไม่ว่าสีอะไรเราก็ต้อนรับเพราะเราทำธุรกิจค้าขาย
เป็นธุรกิจ
เรา
ใครมาที่นี่เราก็ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับทุก
คนไทยนี่ต้อนรับอย่างดียิ่งนะฮะ
ครับใช่ครับผม
ท่านผู้ชมครับ นี่คือ ชีวิตของคนคนหนึ่งที่มาต่อสู้อยู่ในสหรัฐอเมริกาสี่สิบกว่าปีกว่าจะยืนหยัดอยู่ได้ สิ่งที่อยากจะถาม คุณประสิทธิ์วันนี้คือว่า ชีวิตที่ท่านอยู่ที่นี่มายาวนานสี่สิบกว่าปีเนี่ย สุดท้ายคิดว่าจะกลับไปที่บ้านหรือจะอยู่ที่นี่
ก็ตอนนี้ผมอยู่ได้ทั้งสองสองแห่งครับ
ทั้งสองที่ไปไปมามา
ครับ
แต่บ้านปลายจริงๆหลังจากเกษียณอายุแล้วจริงๆนี่จะไปอยู่ที่ไหนอันเนี้ย
ก็อยากจะอยู่เมืองไทยมากกว่า
อยู่เมืองไทยมากกว่านะครับ แล้วถ้าอยู่ที่นี่วันนี้เอ่ออายุเกินหกสิบหรือยังครับเนี่ย
ก็ยังไม่เกินครับ
ยังไม่เกินยังไม่ได้รับบำนาญนะ ยังไม่ได้รับบำนาญเขาที่นี่นะ
ยังไม่เกินครับ
เอ๊ะแต่ <laughs> นี่ยังหนุ่มอยู่นะ
ครับ
อย่างของเฮียประสิทธิ์นี่ ได้รับสิทธิได้รับบำนาญจาก
ได้รับ
รัฐบาลไหมฮะ
ได้รับแล้วครับ
ได้รับนะครับ โดย บำนาญที่ได้นี่เราไปอยู่เมืองไทยเราก็สามารถจะรับเงินอันนี้ได้เหมือนกัน
ได้ครับก็รับ
ครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ควงแขนกับบุคคลอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นภรรยาพี่ผ่องศรี อดีตนางงามจังหวัดจันทร์นะฮะแต่บังเอิญวันนี้ท่านเอ่ออยากจะขอสงวนภาพไว้เท่านั้นนะฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมก็คงจะได้พบกับคุณประสิทธิ์แล้วนะครับ ที่ใช้ชีวิตการต่อสู้ กลางกรุงนิวยอร์ก จากคนที่ไม่มีการศึกษาเลยแต่สามารถต่อสู้จนประสบความสำเร็จ ผมว่าคนไทยเราจริงๆมีความสามารถครับ ดังนั้นท่านผู้ชม ที่ระทดระท้อต่อชีวิตก็อย่าเพิ่งระทดระท้อ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ คนไทยเรามีความสามารถแต่ระบบในบ้านเมืองเราไม่เปิดทางให้เท่าไหร่ วันนี้ประเทศไทยเปิดเข้าสู่ระบบเสรีแล้วครับ เปิดทาง ที่จะทำให้คนไทยทุกคนมีโอกาส นโยบายที่ก้าวหน้าของรัฐบาล ก็เปิดทางให้แต่น่าเสียดายครับเรามีความขัดแย้งทางการเมืองที่ไม่รู้จะหาทางจบตรงไหน ผมถึงบอกว่า ยิ่งเราขัดแย้งกันโอกาสความสามารถของคนไทยที่มีความสามารถก็ยากที่จะดำเนินการได้ เมื่ออดีตที่ผ่านมานั้นคุณประสิทธิ์มาที่นี่ไม่ได้หนีความขัดแย้งในประเทศไทยนะครับ แต่วันนี้เรามีความขัดแย้งผมคิดว่าเราน่าจะหันหน้าเข้าหากันดีกว่าอย่าให้ต้องบ้านแตกสลายขาดต้องออกจากประเทศไทยโดยเพราะความขัดแย้งที่เกิด ความรุนแรงเลยครับสำหรับวันนี้รู้เขารู้เราก็ ขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้ติดตามมาโดยตลอดสวัสดีครับ
ครับก็ขอบคุณสำหรับท่านสุนัยจุลพงศธรนะฮะไปสัมภาษณ์นะฮะคุณประสิทธิ์ก็เรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารในนิวยอร์กถึง สาม ร้านด้วยกันนะฮะอย่างที่ท่านสุนัยได้แจ้งไปนะฮะว่าเป็นคนที่จบการศึกษาเพียงป สี่ แต่ว่าสามารถที่จะสู้ชีวิตนะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีให้กับคนไทยที่จะสามารถนำไปใช้เป็นแบบอย่างในการไปสร้างความสำเร็จในชีวิตให้เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าจุดสำคัญก็คือท่านทักษิณชินวัตรอดีตนายกก็ไปทานอาหารที่นั่นด้วยนะฮะถึงสองครั้งดูแล้วเป็นไงบ้างครับท่านครับ
ครับ คือคุณสุนัยพยายามปิดวิทยาโดยคำว่ามันจะต้อง สังคมไทยจะยังขัดแย้งกันไปอีกสักพักหนึ่งใช่ไหมถึงจะ ให้คนไทยได้มีโอกาสช่องทาง ภาษาฝรั่งก็เรียกว่า it take two to tango นะครับก็คือเต้นแทงโก้มันต้องคนสองคนนะครับ
ครับ
เพราะงั้นการปรองดองก็ได้การประนีประนอมอะไรก็ตามเนี่ยนะมันต้องเป็นเรื่องของสองฝ่ายเท่านั้นแหละครับ
อืม ครับ
เราจะเลิกจะเริ่มต้นปรองดองประนีประนอมเหมือนกับเนี่ย ที่สมชตัวแทนรัฐบาลไทยไปตกลงกับบีอาร์เอ็น
กับบีอาร์เอ็นอ่า
นะครับ แม้ว่าทั้งสองฝ่ายซึ่งเห็นพ้องต้องกันแล้วจะไม่ไปอ่านแถลงการแต่ให้รัฐบาลมาเลเซียอ่านแถลงการก็แปลว่า
ครับ
เราก็ได้แต่หวังว่าไม่มีมือที่สามตีนที่สี่มาทำให้สถานการณ์
ครับ
สถานการณ์สี่สิบวัน หลังตั้งแต่รอมฎอนไปจนถึง
ครับ
จบอีกสิบวันมันเงียบสงัดนะครับเพราะมันคิดว่าทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นเท่านั้นแหละครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมยังเชื่อว่า